นี่ครับเห็นไหม คนชุลมุนแบบนี้นะครับก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับผมไม่ค่อยเจอค้าง ไม่ค่อยกระตุกนะครับ frame rate ก็20ปลาย30ต้นๆนะ ตืดดืดดืด ตืดดืดดืดดืด ตืดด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 ืดพอแล้วเจ้าพอแล้ว เศร้าเศร้าเศร้า ดึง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 เจ้าเจ้าเจ้า เมียว อ้าวอ้าวอ้าวหาย ทำไมมันถึกจังทำไมมันถึกจัง โอ้ยังไงยังไงยังไง นี่ ยิงสักหน่อยดูสิ ยังไม่เจอการแหลกอาการหน่วงกระตุกเลยนะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านสบายๆเลยอะ โอ้ขับรถไวๆนะครับก็ถือว่ายังเล่นลื่นนะครับผมดูสิ จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว อุ้ม โอ้ ฉากระเบิดก็ไม่ถึงกับแหลกกระตุกนะครับถือว่าแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับกับสเปคนี้แล้วก็มาเริ่มเล่นเกม GTAVFIVEM กันเลยนะครับตอนมันโหลดเข้ามารอบแรกอะนะครับมันอาจจะมีบ้านดินน้ำมันแป๊บเดียวนะครับไม่นานผมแป๊บเดียวเท่านั้นมันก็พอเล่นแล้วนะครับ เรามาดูการปรับตั้งค่ากัน กราฟิกนะปรับเป็น Resolution 1366 x 768 นะครับ ความละเอียดประมาณ HD นอกนั้นก็ปรับเป็น normal นะครับปรับเป็น normal ในส่วนของ Advanced Graphic นะก็ Full HD เหมือนกันส่วนหน้าจอเนี่ย ผมปรับ refresh rate ที่ 144 Hz นะครับ ตัวคอมเครื่องนี้ก็สามารถใช้กับจอ 114 Hz ได้นะครับแต่ก็ มองภาพไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัว frame rate ที่มันทำได้ประมาณ 30-40 เฟรมเท่านั้นนะครับ หันซ้ายหันขวา ลื่นไหลนะครับไม่ค่อยมีกระตุก เดี๋ยวลองวิ่งให้ดูนะครับ frame rate นะครับอยู่ที่ประมาณ 30-40 เฟรม เดี๋ยวเราลองไปที่คนเยอะๆดูนะครับ เห็นไหม ก็ถือว่าเล่นได้เลยนะครับ เพื่อนๆเลือกกันหน่อยเลือกเอาคันไหนดีเอาคันสีดำแล้วกันนะดูดันดีครับผม เดี๋ยวเราลองไปที่คนเยอะๆดูนะครับ ลงก่อนครับไม่อยากขับเข้าไปข้างในเดี๋ยวโดนตำรวจจับนะครับ นะครับคนเยอะๆตรงนี้ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ20 30เอ้ยไม่ใช่สิประมาณ30เฟรมนะครับประมาณ30เฟรม นี่ครับรถซุปเปอร์คาร์แล้วก็มีคนอยู่ตรงนี้ นะนี่ครับ ไม่มีอาการค้างหรือว่า lag นะครับ ถือว่าเล่นได้เลยครับผมเล่นได้ครับถือว่าเล่นได้เอาเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับถ้าใครพึงพอใจกับความลื่นระดับนี้นะครับโอ้ลดรอยได้ลดรอยได้ ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าใครดูแล้วยังไม่ชอบรู้สึกว่ามันยังหน่วงอยู่ยังไม่ค่อยลื่นก็เก็บงบอีกนิดแล้วก็ไปเพิ่มการ์ดจอหรือว่าเพิ่ม CPU กันได้เลยนะครับนี่ครับนี่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเล่นกันให้ดูสักนิดหน่อยเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหิวข้าวกับหิวน้ำนะครับอ่ะ ฉีดน้ำเหรอ สงกรานต์ป่ะนี่สงกรานต์ป่ะนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับเห็นไหม คนชุลมุนแบบนี้นะครับก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับผมไม่ค่อยเจอค้าง ไม่ค่อยกระตุกนะครับ frame rate ก็20ปลาย30ต้นๆนะ ผมจะลองเต้นให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ สามารถใส่อีโมจิการเต้น มันทำไมไม่เต้น เดี๋ยวผมเอาท่าอื่นก่อน ไม่เต้นไม่เต้นอีก แป๊บนึงนะครับ ผมจะลองออกกำลังกายดูดีกว่าถ้างั้น ไม่เต้นว่ะ เอาออกกำลังกายแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้เอ้ย คือครับคือตอนนี้วิดพื้นน่าจะเต้นมาแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวต้องรอสักพักนะครับผมอาจจะใจร้อนไปหน่อยหรอหรือยังไง นี่ครับ นะ สามารถ เต้นได้ทำท่าทำทางได้นะครับ ได้ยินนะได้ยินอะไรปะ โยโยโย ผมรู้สึกว่าผมชอบท่าเต้นที่19มากนะครับ มันดูสดิ้งดีนะครับ นี่นี่นี่นะครับ สามารถทำท่าทำทางได้นะครับผม มีท่านี้ด้วยมีท่านี้ด้วย อะไรวะ เขาเรียกว่าท่าอะไรท่าลามกอะไรเนี่ย ดูครับผมจะ แตกสาวให้ดูนะครับ นี่ตืดดืดดืด ตืดดืดดืดดืด ตืดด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 ืด นะครับ ไม่คิดว่าจะสดิ้งขนาดนี้นะครับ มีถังแข้งถังขาด้วยโอ้โหเซ็กซี่สุดๆกันไปเลย เดี๋ยวตำรวจจับผมเนี่ยเขาจะหาว่าผมเป็นโรคจิตนะครับ ไปไปพอแล้วเจ้าพอแล้ว เศร้าเศร้าเศร้า ดึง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 เจ้าเจ้าเจ้า เฮ้ยรถ เดี๋ยวมาเหยียบฉันเดี๋ยวมาเหยียบฉัน แล้วเมื่อไหร่เจ้าสิเลิกเต้นนี่ นะครับโหเซ็กซี่มากเลยคุณพี่ นะครับเอาพอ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  เต้นเพลินไปหน่อยนะครับนี่เนี่ย คนเยอะๆเดี๋ยวทีนี้ผมจะไป ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับจะไปซื้อน้ำกับซื้อข้าวกินนะครับรู้สึกว่าผมหิวมาลองขับรถ ไปร้านกันนะครับ เปิด map ครับ รอโหลดสักครู่ครับผมโอเคมาแล้ว ปั๊มไหนดีกว่าที่มันมี ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะครับ ไปครับ แมแรงๆครับ มาดูว่าจะมีอาการตก map บ้างไหม นี่ครับเห็นไหม ก็มีแบบโหลดฉากบ้างนะครับเพราะว่าแรมเครื่องนี้เป็นแรมแค่8 กิกนะครับถ้าไม่อยากเจอแบบเนี้ยเนี่ยที่มันบ้าๆเนี่ยก็ อัพแรมเป็น16นะครับมันจะลดอาการตรงนี้ได้ ดีทีเดียวเลย โอ้จะตก map ตก map โอ้ ผมจะตายไหมเนี่ย นี่กูมาโผล่ตรงไหนวะ ฮะ อีกฝั่งนึงเหรอ เนี่ยอันนี้ก็ รีวิวกันให้ดูเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องพบเจอนะครับไม่มีแหกตานะครับมี บางคนนะมาเม้นบอกว่าเล่นไม่ได้แหกตาอะไรนี่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะผมไม่ได้หลอก ให้ซื้อนะครับก็ลองดูรีวิวแล้วก็ตัดสินใจกันดูอีกทีนะครับ ซื้อน้ำ5ขนมปัง10นะครับจะได้ไม่ต้องมากลับซื้อบ่อยๆนะครับ เดินไปครับ เดี๋ยวมาลอง กินข้าวกินน้ำกินปลาดูนะครับ ครับกดใช้ ครับ ใช้ไอเทมต่างๆนะครับ นี่ ถือว่า สามารถเล่นได้อย่างสบายๆครับผม กินนะครับ กินให้หมดเลยให้ขีดน้ำมันเต็มนะครับจะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆเดี๋ยวเรากลับไปซื้อจะไม่ได้จะกินเงินไม่ได้นะ ใช้ นะครับกินให้ ขี้แตกกันไปเลย ผมเข้าไปซื้ออีกรอบหนึ่งก่อนครับเพื่อนๆ นะครับการเข้าเมนูต่างๆเข้าได้อย่างชิวๆนะครับ CPU ตอนนี้ก็ประมวลผลประมาณ 100% เลยนะครับส่วนการ์ดจอก็ประมวลผลประมาณ 80% 90% นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนโดยรวมแล้วก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม เล่นแก้ขัดไปนะครับไม่ได้ว่าแบบเล่นไม่ได้เลยนะครับมันพอเล่นได้นะครับ นะครับ เรามาขับรถเร็วๆกันดูบ้างนะครับผม นะครับก็จะมีแบบเป็นดินน้ำมันบ้างนะครับนี่ ครับ นี่ครับ มันโหลดไม่ทันนะโหลดไม่ทัน แต่ถ้ารถช้าๆขับทันอยู่นะครับแต่นี้รถมันเร็วนะครับมันต้องการประมวลผลได้อย่างรวดเร็วเพื่อที่จะโหลดทันนะครับ นะครับ เมียว ปรับรถก่อนปรับรถก่อนโอ้ยบิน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 แล้วตอนนี้รถผมบิน เอาตกแล้วตกอีกครับตกแล้วตกอีกนี่แต่ถ้ารถมัน วิ่งช้าๆครับจะไม่ค่อยตกแมปนะครับเพราะว่าแมปมันโหลดทันนะครับแต่อันนี้รถมันแรงนะครับมันก็เลยโหลดไม่ทันรถนะครับรถมันแรงกว่าแมปนั่นเองรถมันแรงกว่าคอมเลยนะครับ โหควันขึ้นเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันเลยครับ เราก็มาต่อเกม Free Fire กันเลยนะครับมีน้องๆหลายคนบอกว่าอยากเอาเล่นเกม Free Fire อันนี้ครับก็รีวิวให้ดูเลยนะ เอา สร้างกำแพงน้ำแข็งซะแล้ว อันนี้คืออะไรวะ โอเค นะครับ ก็เล่นได้อย่างลื่นๆครับผม Free Fire ครับวิ่งวิ่งวิ่งนี่ครับมาดูว่าจะเจอการกระตุกไหมอาการแหลกไหมนะ นี่ครับ เล่นให้ดูกันยาวๆนี่ ปังปัง เฮ้ยเฮ้ยเจอคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหนจะไปไหน อ้าวอ้าวอ้าวหาย ผมมันทำไมมันถึกจังทำไมมันถึกจัง ไปไหนแล้ว นี่ ตุยตูดมันตุยตูดมัน เอานั่นไงนั่นไง นี่ตายเลย headshot ไม่ headshot เรา headshot เองครับ เปลี่ยนปืนไงวะ ปืนนี้น่าจะ work กว่าครับผมโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้เดี๋ยววะ อยู่ข้างหลังเหรอวะโถ่เอ้ย โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง นี่ ตายไปอย่ามาแย้มแอดป๊อก ตายยังตายยัง เรียนได้สบายครับผมเรียนออนไลน์เล่น Free Fire GTA FiveM อะไรอย่างงี้ได้ชิวๆครับผม อ่ะโอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับกับเกม Free Fire เล่นได้สบายๆลื่นๆครับผมเดี๋ยวเราไปลองเล่นกับเกม PUBG ใน Steam กันบ้างดีกว่าว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ ใครวะนะ ครับกระโดดยิงกระโดดยิงกระโดดยิงครับผม เราก็มาลองเล่นกับเกม PUBG ด่านใหม่กันดูนะครับ เรามาดูการปรับตั้งค่ากัน การปรับตั้งค่าตอนนี้เป็นความละเอียด HD นะผม 1306x768 นะ Very Low ทั้งหมด frame rate ตอนนี้อยู่ประมาณ 40 เฟรมนะครับ 40 ต้นๆ 50 ต้นๆ นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราไป แนะนำนะครับ สเปคประมาณนี้ก็เล่น map เล็กๆก็พอนะ ไม่ต้องเล่น map ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมันจะ lag นะครับ นี่ map เล็กๆแบบนี้ก็เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ ดูครับ ลองวิ่งกันดูบ้างดีกว่า เห็นไหมครับ ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับผม เก็บของเก็บของครับกดแท็บเมนูขึ้นมา ยิงสักหน่อยดูสิ เป็นไงครับ เล่นได้เลย การ์ดจอทำงานเต็มที่นะผม 100% เลย CPU ทำงานประมาณ 60-70% อะไรเนี่ย น้ำเหรอเนี่ย นี่ครับ frame rate 50-60 เฟรม เล่นลื่นเฉยครับผม อยู่ในสถานที่ที่มีดอกไม้เยอะๆต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งก่อสร้าง พยายามหลีกเลี่ยง ระเบิดควันก็ดีนะครับ เดี๋ยวมันจะแหลกนะครับ นั่นเนี่ย ด่านใหม่นะครับ PUBG ด่านใหม่ก็ถือว่า เฮ้ยใครวะ ยิงคูก่อนยิงคู เนี่ยครับ PUBG Steam เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยครับผม ครับออกมาข้างนอก ต้นไม้ต้นหญ้าเยอะๆนะครับ ยังไม่เจอการแหลกอาการหน่วงกระตุกเลยนะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านสบายๆเลยอะ โห เมาส์เลยนะโว้ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ค่อนข้างดีคุมค่อนข้างง่ายนะถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆนะเราติดตามช่อง adpok ได้เลยนะครับ มาลองขับรถกันดูดีกว่า โอ้นึกว่ารถขายเต้าหู้นะครับ กด map กด map มันเหมือนกับด่านในนี้เลยอะ ผัง map มันเหมือนกับด่านแรกเลยอะด่านโพชิงกงชิงกิอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับ ลองขับรถดูนะ ติดน็อตครับติดน็อต ขับรถไวๆนะครับดูครับ โอ้รถมีหลายที่เลยฮะ ขับรถไวๆนะครับก็ถือว่ายังเล่นลื่นนะครับผมดูสิ ดู ใช้ได้เลยแหละนะครับใช้ได้เลย ว้าเวลาเบรกก็มีควัน ดิฟดิฟดิฟนี่ เนี่ยโอเคไหมครับกับเกม PUBG ประมาณนี้เลยเล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับ เดี๋ยวเราระเบิดรถทำลายหลักฐานดีกว่า จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว อุ้ม โอ้ ฉากระเบิดก็ไม่ถึงกับแหลกกระตุกนะครับถือว่าแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับกับสเปคนี้ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันถ้าใครดูแล้วชื่นชอบนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกับ adpok ได้เลยนะครับทักเพจมาหรือว่าแอดไลน์รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคครับผม adpok ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ